สบายดีทุกคนนี่เดี๋ยวจะทักกับสู้ซ่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า นี่วันนี้ก็มากับน้องที่เรียนด้วยกัน ชื่ออะไร
อาอาย
อาอายตามติดมาด้วยจ้าทุกคน <laughs> ขอติดตัวมาด้วย
ขอติดมาด้วย
ไม่อยากกลับบ้าน แล้ว
เปล่าเบื่อแล้วอ่ะ
อืม แล้วซึ่งตัวหนูเองอ่ะ ก็คือเหมือนวันนี้ใช่ป่ะไปเรียนอ่ะ ไปเรียนแล้วหนูอ่ะมองมองมองเขาเรียกกระดานใช่ป่ะ
โหหน้าทุเรศมาก
มองกระดานอ่ะ มองกระดานไม่ชัดอ่ะหนูก็เลยถามเพื่อนข้างๆว่าเขาเห็นชัดไหมเออเขาก็บอกว่าเขาเห็นชัดนะอะไรเงี้ย แต่หนูไม่ชัดอ่ะทุกคนเวลาหนูหนูมองไกลๆหนูมองไม่ชัดหนูก็เลยแบบว่า เฮ้ยอะไรวะหนูจะสายตาสั้นเหรออะไร
สายตาสั้นแต่ไม่ยอมรับ
แบบนี้คือหนูคือ <laughs> คือคือแบบว่า คือหนูคือหนูก็พยายามมองมองไกลๆอ่ะมันเป็นเบอร์เบอร์แล้วมองใกล้ๆอ่ะมันชัดเงี้ย อืมแต่หนูไม่เคยสังเกตตัวเองนะ แล้วเพิ่งมาวันเนี้ยคือในกระดานหนูถามเพื่อนตลอดเลยว่าเฮ้ยอันนี้เขาเขียนว่าอะไรนะเขาเขียนว่าอะไรมันมีตัวอะไรบ้างอ่ะมองไม่เห็นจริงๆอืมอันนี้ก็เดินรถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า อันนี้เคยขึ้นไหม
ไม่เคยครั้งแรกเลย
ฮะ ไม่เคยจริงเหรอ
จริงโอ้เวอร์มากอ่ะครั้งแรก
ครั้งแรก เอ้ยอันนี้เป็นคนที่ไหนนะ
คนมอนค่ะ
เป็นคนมอญอายุเท่าไหร่
สิบสามปีนี้สิบสาม
อายุสิบสามเองสิบสามเองไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกเดี๋ยวจะดูนะอันนี้เราได้บัตรมาแล้วนะอ่าเดินทางไปสยามสี่สิบห้าบาทนี่อันนี้คือทางออกเราแตะเข้าไม่ได้อันนี้คือทางเข้าแตะดิ
ใช่
อ่าเข้าไป นี่เราจะเดินทาง
เจอ
สยาม อันนี้เราจะเดินทางจากเอกมัยไปสยามนี่ถ้าไปสยามใช่ไหมถ้าเราไม่รู้เราสามารถมาดูตรงนี้ได้มาดูป้ายสองฝั่งว่ามันจะต้องขึ้นฝั่งไหนอย่าขึ้นผิดฝั่งนะไม่งั้นไม่ถึง
ไม่งั้นหลงแน่นอน
ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนที่เอกมัยใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือเอกมัย
อ่าเอกมัยใหม่
มันจะไปตรงนี้เนี่ยซิดลมสยามโอเคถ้างั้นเราก็ต้องขึ้นไปทางคูคตนี้เลยจ้าคูคต อันนี้คือเกตเวย์เอกมัยไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ฮะ
บัตรนี้หนูต้องเก็บ
เก็บสิจ้าไม่งั้นหนูจะออกไม่ได้นะจ๊ะหนูจะต้องเสียตังค์อีกรอบนะจ๊ะ
หนูหลง หนูหลงแน่
เออหนูจะเก็บไว้เพราะว่าถ้าตอนที่เราออกเราจะต้องสอดบัตรเข้าไปในในตู้
จะบอกให้ว่าหนูไม่เคยไปไหนเลย
เออเดี๋ยวพาไป
ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไป ขี้เกียจออกไปจากห้อง
อืม
บอกว่าขี้เกียจแต่ก็อยากไป
นี่ แต่ไปเลือกแว่นที่สยามจ้ะทุกคนดูร้านแล้วก็สอบถามมาแล้วก็ราคาก็ <laughs> เสียตังค์อีกแล้วพันกว่านี่แหละเออเดี๋ยวลองไปตัดแว่นดูนะ
พันพัน พัน
ว่าหนูสายตาสั้นจริงไหมหรือว่ายังไงแต่หนูคิดว่า ไม่รู้อ่ะหนูไม่เคยรู้หนูคิดว่าตัวเองไม่สั้นเดี๋ยวเข้าไปใกล้นะอันนี้คือทางที่แบบถ้ารถไฟฟ้ามาใช่ไหมอันนี้คือทางทางแบบให้คนเดินออกเราถ้าเราจะยืนรอเราก็ยืนรอตรงนี้ ยืนรอตรงนี้ ยืนรอตรงนี้แล้วเออ แล้วกฎระเบียบของของอันนี้รถไฟฟ้าใช่ปะเราก็จะให้ผู้โดยสารนะออกมาก่อนแล้วเราค่อยเขาเขาออกมาหมดแล้วเราค่อยเข้าไป อืม เดี๋ยวพาน้องขึ้นนะ
เรียนรู้ประสบการณ์
เรียนรู้ประสบการณ์ใช่ อันนี้คือรถมาแล้วจ้า เดี๋ยวรอให้เขาออกมาก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไป ไปยืนใกล้ๆตรงนั้นก็ได้เออตรงนั้นแหละ นี่ไงเป็นทางออกไปแล้วเข้าไป อืม กับเรานี้
ประสบการณ์
ประสบการณ์
Amazing
ครั้งแรก
เย็นเย็น
ไม่เคยนั่งเลยเหรอ เอ็ม อาร์ ที อะไรก็ไม่เคยเหรอ
ไม่
ส่วนมากนั่งอะไร
มอไซค์ ส่วนมากมอไซค์
มอไซค์รถเมล์
อืม
รถเมล์เคยไหม
รถแมวบ่อยประจำเลย
อ๋อ อันนี้คือเราถึงสยามแล้วสถานีต่อไปก็คือ
อุ้ยตกใจ
ไปเราจะลง
โยกเลยทีนี้โยกเลย
โยกเลย ไปออกไป
ว้าวคนละโลกเลย
เออคนละโลกเลยคนละโลกเคยหมายถึงอะไรเนี่ยลงทางนี้
ไปถึง ไปถึงโลกนู่นอีกโลกโลกนี้อีกโลก
โลกนู้นกับโลกนี้
เออไม่เหมือนกัน
อ๋ออ่าในรถไฟฟ้ากับนอกรถไฟฟ้าเหรอ
ใช่ ไม่เข้าใจความหมายเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะออกไปทางไอ้นี่นะร้านมันอยู่ตรงที่ตรงข้ามสยามพารากอนนี่แหละ ก็จะเป็นเอ๊ะสยามวันนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น ไปเดี๋ยวเราจะลงไปทางนี้เดี๋ยวเราจะลงไปสอดบัตร แต่ถ้ายืนบันไดเลื่อนใช่ปะ หนูถ้ายืนบันไดเลื่อนเราต้องมายืนซีดนี้เพราะว่าฝั่งนี้ก็คือสำหรับคนที่เขารีบแล้วเขาก็จะเดินลงไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่รีบอ่ะเราก็ยืนฝั่งนี้ก็ได้
เหรอ
แต่เราจะไปทางสยามพารากอนเราต้องออกไปทางนี้ เนี่ยเราจะออกประตูนี้เราจะออกประตูฝั่งนี้ นี่เราจะไปกัน ใช่เดี๋ยวเราจะแตะบัตรเอาฝั่งนู้นเลย นี่ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องสอดบัตร ออกละ
อ๋อเหรอ
ใช่ในบัตรเนี่ยอ่ะหนูเก็บทำไมอะ
แล้วทำไมแล้วทำไม แล้วทำไมเมื่อกี้บอกว่าไม่ต้องต่อบัตรเดี๋ยวต่อบัตรตอนออกก็นึกว่าอ๋อเรากลับไป
ไม่พี่บอกว่าพี่บอกว่าจะต้องสอดบัตรออกอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราจะไป
แป๊บนึง
ถ้าหนูจะกลับบ้านใช่ปะ หนูก็ต้องซื้อใหม่ใช่อันนี้คือสอดเข้าไปเลย
ต้องซื้อใหม่
อ่ะ เนี่ยดูดูเขา
ทางออกใช่ไหม
ดูเขาสิเขาสอด เอาเข้าแตะเออเนี่ยสอดลงรูตรงเนี้ยเออ ไม่ไม่หนูต้องสอดสอดสอดลงตรงเนี้ยเออ
ก่อนเนาะ โอ้ มั่นใจมาก
ไม่ไม่รูได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
อะ ทำไมไม่ได้อ่ะ นี่ไงไป
บ้านนอกไง
มัน <laughs> อย่างนี้แหละครั้งแรกคนเราก็มีครั้งแรกตลอดแต่ส่วนของหนูอะ จะเป็นแบบว่าอันนี้ ไป
อย่าไปบอกใครนะ
อย่าไปบอกเขารู้แล้วค่ะ
อ่ะ
<laughs> เขารู้แล้วค่ะ
อย่าไปบอกใครนะว่ามาจากครั้งที่สองแล้วเคยมากับพี่ พี่พลอยกับพี่อ้อย
แต่ไม่เคยนั่ง
บี ที เอส ตอนนั้นจะเดินมาจากนู้น
อ๋อ แต่เอกมัยมานี่นะ
ใช่ไม่สิตรงไหนไม่รู้อ่ะเดินฝั่งนู้น
โห เอกมัยไกลเด้อจะบอกให้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกคนเรามันก็มีครั้งแรกกันหมดแหละ นี่
ประสบการณ์
เราต้องไปเซ็นเตอร์วันไปทางนี้ตรงข้ามสยามพารากอนก็คือนู่นไปทางนู้น
ประสบการณ์ครั้งแรกนั่ง บีทีเอส
ทำไมปากมันแดงจังเลยอ่ะดูในเนี้ย
เหรอ
ดูดิปากพี่อ่ะ
ปากหนูซีดมากหน้าหนูแบบซีดซีด
อันนี้สิ อุ้ยสยามมีงานอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่จ้ะเดี๋ยวเราจะไปตามหาร้านแว่นนะ ก็คืออยู่
อ่าอ่าตรงนี้คอยคอยโดนละจะถ่ายรูปพอน้ำผมพุ่งพี่จะถ่ายรูปน้ำมันลด ลดทำไม
เหรอ อ่านี่เราก็จะไปตรงสยามเซ็นเตอร์เขาบอกว่าเดินตรงเข้าไปเลย เลยเหรอ
ว่า
Amazing Thailand เป็นงานปะ งานแบบของไทยๆอะไรประมาณเนี้ย
เขาจะถ่ายรูป
อ๋อนี่เหรอ อุ้ย
ไม่รู้อ่ะ
เอาเขาถ่ายรูปอยู่เหรออ๋อเราไม่รู้อุ้ยสวยจัง
สวยมาก
ที่เราพอบอกว่าเออเราเข้ามาแล้วก็ตรงไปเลยแต่เรารู้
ตรงไป ตรงไปขึ้นลิฟต์ดีกว่า
ใช่เราจะไปหาร้านตรงนี้เดี๋ยวไปสอบตามถามดูก่อนว่าหนูสายตาสั้นจริงไหมซึ่งตอนนี้หนูยังไม่เชื่อว่าหนูสายตาสั้นหนูยังไม่
ยอมรับตัวเองไม่ได้
หนูยังลองเดี๋ยวนะเรา
ตรงไปนี่เปล่า
ออกไปทาง
ขึ้นลิฟต์เปล่า
ทางนี้ปะ ทางนี้ก็จะเป็นร้านเข้าร้านเขานะ
เปล่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่
ไอเรามันก็หลงทางบ่อยซะด้วยสิ
นี่ไง ตอนนี้คือหนูยังไม่เชื่อว่าหนูสายตาสั้นจริงเปล่าหรือว่าหนูแค่นอนดึกแล้วมันภาพเบลอเบลอ
เออตอบสอบตรวจสอบดูเดี๋ยวก็รู้เอง
รอรอลุ้นรอลุ้น <laughs> ตายแล้ว
ไหนอ่ะ
ไม่อยากใส่แว่นนะดิ
เด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ด
เดี๋ยวเราเดินไปหากันนะตอนนี้ก็คือ
ผิดทาง
ร้านเขาบอกว่า อยู่สยามสแควร์
ผิดทาง
ใช่เราอยู่ผิดทาง
เขาหลอกเรา
ไม่ได้ล็อกเราเราฟัง
เขาก็หลงกัน
เราฟังเขาไม่รู้เรื่องเอง เพราะว่าตรงนั้นก็จะเป็นมาบุญครอง เอ็ม บี เค พูดใช่ปะที่เขาพูดบอกว่าตรงข้ามสยามเซ็นเตอร์วันเนี่ยก็คือตรงข้าม
ตรงข้าม
ใช่พี่คิดว่าแบบเฮ้ยระวังรถ เนี่ยพี่ว่ามันต้องอยู่ริมริมแถวนี้แน่ๆเลยอ่ะ เนี่ย
น่าจะ
ใช่ แล้วร้านแถวนี้แน่ๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดินหาซิ อันนี้
ไม่ใช่วะ
เราเข้าใจผิดไงเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นร้านแว่นเหมือนกันนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าชื่อร้านอะไร
ไม่ใช่อ่ะ เอ้าทำไมไม่ไม่นั่นล่ะ
เดี๋ยวนะเขาไม่ได้บอกชื่อเราหรอ เอาไม่ใช่ อันนี้ไม่น่าใช่เดี๋ยวนะ เดินหาอ่าน แต่ละร้านก่อน หนูว่าน่าจะเป็นแถวแถวนี้นะคิดว่า อืม เดี๋ยวเดินดูก่อน ตรงไหนอะเราก็ไม่ใช่เด็กสยามอะเราก็ไม่รู้จักขนาดนั้นนะ เดี๋ยวถามพี่ๆเขาก่อน ขอโทษนะคะ ร้านตำนัวอยู่ตรงไหนเหรอคะ
ตำนวน ตำนวนเหรอลูก นี่เนี่ย ข้ามเมาตี้เลี้ยวไปเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวซ้ายไปค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคแต่ที่จริงไม่ได้หาร้านตำนัวนะ
โอ้ เราถามมากี่คนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่เดี๋ยวไป อ๋อไม่อยู่ตรงนี้แสดงว่า ไม่รู้เหมือนกัน เราไม่ไม่ใช่ที่จริงหลงบอกเลยตรงๆมาสยามเนี่ยหลง
บอกตรงๆเลยลงค่ะ
<laughs> ไม่ค่อยรู้จักสยามขนาดนั้นค่ะอ๋อนี่ไงเขาบอกว่า
ไม่ใช่เด็กสยาม
เขาบอกว่า มันแบบด้านหลังก็จะเป็นแบบเอ่อที่จอดรถนี่ไง เอาน่าจะประมาณนี้อันเนี้ย
ใช่แล้ว
นี่ไง นานๆจะมาสยามทีใครจะไปรู้เนาะ
นี่ครั้งที่สองของหนูแล้ว
เนาะ <laughs> พี่ก็มาไม่กี่ครั้งเองมาไม่รู้จักอะไรเลย
หนูก็ไม่รู้จักอะไรพี่
สยามอะไรก็ยังไม่รู้เลย
พวกพี่เขาสองคนพาพาไปก็เดินตามต้อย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 ไป
อืม เดี๋ยวไปโดนดู ว่าจะสายตาสั้นจริงเปล่าตอนนี้คือยังไม่เชื่อว่าจะเป็นสายตาสั้น อาจจะเป็น
คนใส่ตาสั้น
ไม่น่าใช่มั้งรอดู ไปวัดสายตาดูใช่
ใช่ เขาไม่ยอมรับความจริง
โอเคจ้ะทุกคนเนี่ยคือวัดออกมาแล้วนอกจาก วัดออกมาก็คือ
สั้นนะคะ
<laughs>
เขาไม่ยอมรับ
สายตาสั้นค่ะไม่ยอมรับนี่ก็คือข้างขวาหนูจะสั้นอยู่ที่ยี่สิบห้าค่ะอันนี้ไม่สั้นมากแล้วก็ข้างซ้ายหนึ่งร้อยแต่ว่าทั้งสั้นทั้งเอียงค่ะอืมทั้งสั้นทั้งเอียงแล้วซึ่งใบเสร็จ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทโอ้ my god ถ้าไม่ไปเรียนวันนี้คือไม่รู้เลยนะว่าตัวเองสายตาสั้นเนี่ยจริงๆถ้าไม่ไปเรียนวันนี้ไม่รู้เลยว่าตัวเองสายตาสั้นแล้วเวลาอะไรที่หนูพี่อ่านอะไรไม่ออกเนี่ยที่ไกลๆเนี่ยพี่จะปวดตามากเลย
ไม่รู้เลย เหรอ
เออ แต่ไม่รู้ถ้าไม่มาเรียนวันนี้คือไม่รู้ว่าตัวเองสายตาสั้นก็คือคิดว่าตัวเองแบบแพ้แสงแดดนู่นนี่นั่นก็แค่อย่างนี้เฉยๆสรุปสั้นจ้ะรออีก เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวไปส่งน้องขึ้นรถไอ้นี่ก่อนรถไฟก่อน ไป <laughs> เดินมาส่งนางจ้าขึ้นรถเมล์เอ้ยไม่ใช่ขึ้นรถไฟฟ้าจ้ะ แต่ว่านางกลัวนางไม่พอก็เลยให้นางหนึ่งร้อยบาทอ่ะกดไป กดไปดิ อ่า ไม่ไม่หนูอยู่ตรงอโศกหนูจะไปอโศก
กระส่งไหน
ไปเอกมัยนี่เบอร์เจ็ดอ่ะ
โอเค
เอกมัยอ่ะฮะแล้วมีค่าสี่สิบสามบาทหนูใส่ไป นางมาอ่ามารอนั่งรอที่แบบว่าเออวัดสายตาอะไรอย่างเงี้ย นางมานั่งรอหนูอืมว่าที่หนูตรวจสายตรงสายตาถ้าไปถ้าไม่ไปเรียนวันนี้ไม่รู้เลยว่าตัวเองสายตาสั้นค่ะ คิดว่าตัวเองไม่ใช่แบบไม่ได้สายตาสั้นมาตลอดเลย จนแบบวันนี้แบบเรียนไม่รู้เรื่องเลยเอ้ยเหลือบาทหนึ่งเปล่า ใช่อยู่ตรงนู้นตรงนี้นี่นี่
ยัง
เอ๊ะไม่ใช่เออไม่ใช่ถูกละหมดละโอเค
อืมแหม
เดินทางปลอดภัยนะเดี๋ยวขึ้นไปเนี้ยหนูแตะเข้าใช่ปะแล้วก็ถามเขาอ่ะพี่มันจะต้องไปขึ้นขึ้นฝั่งเคหะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ใช่ มันจะไปเคหะมันจะไปเอกมัยแต่ว่าถ้าหนูไม่มั่นใจหนูถามใครก็ได้ว่าแบบเอ้ยหนูจะไปรอเอ้ยหนูจะไปเอ่อเอกมัยอ่ะขึ้นฝั่งไหนเออถามแล้วหนูพ่อหนูเอ่อไปลงเอกมัยใช่ปะหนูก็ถามเขาว่าหนูจะถ้าหนูจะไป อ่าโรงเรียนกศนเอกมัยอ่ะตรงท้องฟ้าจำลองอ่ะเดินลงฝั่งไหนเดินยังไงอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเขาจะบอกเอง
อะไรนะ เอกมัย
เอกมัยอ่ะฮะ
อ่าฮะไปเอกมัยบอกเขาว่าเอกมัยไปลง
ใช่ไปเอกมัยถามเขานะกลัวขึ้นฝั่งผิดด้วยนะ บ๊ายบายเดินทางปลอดภัย thank you นะที่มาเป็นเพื่อน
นี่ใช่ไหม
อ่ะแต่ไป ตอนนี้มาส่งน้องแบบว่านางไม่เคยไปไหน เดี๋ยวหนูต้องรอรับเอ่อไอ้หนึ่งชั่วโมงค่ะ แว่นบ๊ายบาย โอเคจ้าพี่ๆก็คือได้แว่นมาแล้วเด้อจ้าเนี่ย อยู่ๆก็ได้เป็นสาวแว่นเฉยเลย ถ้าไม่มาเรียนมานี้คือไม่รู้นะว่าว่าแบบว่าสายตาสั้นแถมสายตาเอียงด้วยนะก็คือเอียงน่าจะเอียงนี่มั้งข้างขวามั้งเอ้ยข้างซ้ายมั้งข้างนี้จะสั้นยี่สิบห้าข้างขวานะสั้นยี่สิบห้าข้างซ้ายสั้นหนึ่งร้อยแล้วก็สายตาเอียงด้วยอืม นี่ก็คือ โอ้ยเสียตังค่ะรวมหมดนี่ก็คือเป็นหนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบบาทค่ะ หนูมาทำที่สยามนี่แหละสยามเป็นร้าน เอ่อดีลักนี่มั้งเอ๊ะ ดีลักออปติกใช่ใช่ อืม โอเคจ้ะพี่ๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของหนูด้วยนะคะต่อไปก็คือจะได้เห็นหนูเป็นแบบเออใส่แว่นแล้วอย่างเงี้ย ไปแล้วสบายดีสนับสนุนด้วยอย่าลืมสนับสนุนหนูด้วยนะคะไปแล้วสบายดีบ๊ายบาย